พี่ยังไม่เข้าเกมเลย
อ่ะพับไปไหนเมืองหน้าไป
อะไรอะไร
น่าเลย
มันจะมีบ้านเล็กอะมีกล่องอยู่บ้านเล็ก
ใช่ใช่โอเค โอ้ยเป่าเป่าสองว่ะเป่าสองสีฟ้า
ระเบิดว่ะ
ได้อยู่
ระเบิดแสงวะ
อ่ะ
หายมึงเนี่ย
แต่ของมันดีนะ
ฉันรู้
ของดีจริงแต่เมืองเดือด น้องพับพี่เจอคนอยู่ข้างนอกซ้ายมือ ซ้ายมือน้องพับอะ หน้าตึกหน้าตึก เห็นตัวเดียว
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อยู่บนบ้าน
อยู่บนบ้าน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงเลยเหรอ
ยังยัง เราชิดตึกเราชิดตึกเราชิดตึกมานี่มานี่มานี่ตามมา เข้าเลยเข้าตึกเลย
บนตึกตึกมีตัว
ไปขึ้นไปขึ้นไป
อ๋อ
อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันฟาระเบิดใส่พี่วะแป๊บนึงครับ
อุ้ย
ก็เฮียแหละ
มีมีมีเอาไป
โอเค
พี่มันอยู่อีกตึกหนึ่งแล้วเปล่าอยู่นี่
ล้มป่ะ
ไม่ล้ม มันกล้าใส่กูเลย
หัวแตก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 ดาวดาวดาวไปซ้ำไปซ้ำไปซ้ำ
แต่อีกตึกมีอีกตัว
มันอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ดาวพ่อพี่ดี
เพื่อนมันจะมาเพื่อนมามาหลบหลบเพื่อนมันมาเพื่อนมันมาแล้วเพื่อนมันขึ้นมาแล้ว
อ๋อ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เอาใครขวางตีนกูเนี่ย
วิ่งไป วิ่งไปเราเราขวางไว้เราขว
แบ่งยาหน่อยเดี๋ยวเราไม่มียาสูบ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ยาสูบยาสูบยาสูบ
าง อย่าเกี้ยงนะทุกคน
ไม่มีไม่มี
ยาแก้ไออ่ะ
ระเบิด
ไม่มียาเลยอะตอนเนี้ย
ลงล่างไหม
เมื่อกี้เกมมันปะ เอ็มมะไอ้นั่นมะ
ใช่ใช่
เฮ้ยหลังมา
ไม่ไม่ตายเลยเหรอโดนซ้ำเหรอ
ใช่พี่จะบอกว่า
มันอยู่ข้างนอกเหรอ
ดูไหมกี่ตัว
กี่ตัว
สามตัวข้างล่างขวาอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยไอ้สัสแม่งร้อยดัดไอ้สัสเอ้
โหตี้คนจีนนะโห
ย
ใช่
ตีคนรวยไอ้สัส
จีนจ๋า
แบบติดเฮียวะ
แกมันก็ขวางตีนกูนะพับอ่ะไอ้พับก็เดินโดนขวานอยู่นั่นน่ะ
อยู่ดีเกมก็เรียน
เอากล้องนี้ครับ
เอามาฟาร์มที่เดียวกันนี้
เหี้ยมาความความเที่ยว
ดีมาก
โอ้โหกูเปิดกล่องก่อนบอกฟาร์มที่เดียวกับผม
อ้าว ไอ้เหี้ยกูเก็บปืนเก็บปืนกูไปเฉยเลยไอ้เหี้ย
เห็นไหมล่ะ
<laughs> มามา อุ้ย ระเบิดม่วงดีปะ
ไปโคแปด โคแปดโคแปดโคแปด
ดีดีดี
มันมีวงแดงด้วยเหรอ
ไปขอบแมปไปไม่ได้
มันมันเป็นทางมันออกไม่ได้ตรงนั้นมาเข้าไปฟาร์มตึกนั้นกันปะ
โอ้ความสุขนี้
ไอ้ชั้นสองมาฟาร์มยังอ่ะตึกเนี้ย
ยังเลย
มาเดี๋ยวฟาร์มฟาร์มปู
ต้องรีบฟาร์มแล้วก็ พอที่สุดก็รีบไปเลยพี่เดี๋ยวตายไว
เจอยาบ้าง
กระสุนทองอ๋อ
เป็น เอ เค
ไปป่าเลยวะ
เฮ้ย มันเมฆแม่งลมควันกูแล้ว
<laughs>
ไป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 
เป็นไงเก็บกระสุน
เป็นเฮีย ลมควัน ใช่ผมลมควันพี่ไอเองอะ
รวมกลุ่มรวมกลุ่ม regroup regroup เฮ้ยน้องพับน้องพับ
แล้วใครเขา ลงมาอย่างนั้นเนี่ย กูก็จะตามมา ไอ้เย้ย
พับถือปืนไว้เรามีคน ขึ้นรถไปขึ้นรถ
ขึ้นไม่ได้เลย
มันยังยิงกันอยู่เลย
ขับไม่ได้เลยพี่
<laughs>
ป๋าเปล่าไอ้
เครียด
ไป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 
สัส
อ้อมมาทำไม
ตามมาตามมาเร็ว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 ตามมา
เราไม่อ้อมเราทางตรง
ไปคนละทางอย่างเงี้ย
เราทางตรง
เราไม่ออกด้วย
ซ้ายดีกว่าไป
ตุ้ม ระเบิดควันไอ้เหี้ย
มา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 
พี่เอ้าพี่เป็นหนึ่งในตัวไอ้ป้อมมันล็อกอยู่วิ่งไม่บอกกันเลย
ตรงนี้ตรงนี้ออกได้เร็วๆตรงนี้ออกได้เร็วๆ
วิ่งวิ่งอ้อมซ้ายมาอ้อมซ้าย
บนเขาบนเขามาอยู่บนเขามาอยู่บน
อ๋อตัว ใจนิ่งไว้พับ พับซ้ายมา
อุ้ยอุ้ยหลัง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  หลังเข้าหลังเข้า
ชิบหายแล้ว โดนสองทีเลย
แค่ต้องหลัง ทุกด้านพี่ทุกด้าน
พี่ดูบนเขาอยู่อ่ะ มันมีคนดักอ่ะผมมันโดนพี่อยู่ อ๋อ เอ เค เคาะอ่ะผมบอกเลย ระวังระวัง
เฮ้ยซ้ายมาซ้ายยิง
ตรงหินน่ะตรงหินยิงเข้าหัวเข้าหัว บอกเลยกูอ่ะแม่น
โอเคระเบิดนะพี่ปะปานะปานะ
มันออกไม่ได้อ่ะเพราะว่ามันแบบ
ผมปาระเบิดพิษละ นอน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 
ฟังเสียงระเบิดดีๆนะ อุ้ย
ใจนิ่งใจนิ่งไว้เมฆเมฆเจงนิ่งนิ่งนิ่ง
ใจนิ่งไว้ พี่ตายแล้ว
นิ่งนิ่ง
ตายป่ะ ตายป่ะ
ตายหมดเลย
เรื่องสองวิสุดท้าย
ดูดิ
ไอ้เหี้ยไม่มีคนดักอ่ะแต่มันว่ะ
สมองหมดพอดี